เพื่อน อาร์คิมิดิส นักคณิตศาสตร์ชาวกรีกโบราณ เคยกล่าวประโยคที่สั่นสะเทือนโลกไว้ว่า หาคานงัดที่ยาวพอให้ฉันสิ แล้วฉันจะงัดโลกทั้งใบให้ดู Give me a lever long enough and I shall move the world. เขาไม่ได้บอกว่า หาคนมาช่วยฉันดันสักล้านคนสิ เขาไม่ได้บอกว่า ขอกาแฟแก้ง่วงหน่อย ฉันจะดันโลกทั้งคืน เขาขอแค่คานงัดหรือ lever อันเดียว ลองมองดูชีวิตการทำงานของนายตอนนี้สิ นายกำลังพยายามดันโลกด้วยมือเปล่าอยู่หรือเปล่า นายรับจ้างทำงานเป็นชั่วโมง ทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อย หยุดทำไม่ได้เงิน นายขายของที่ต้องแพ็คเองส่งเองทีละกล่อง นายบริการลูกค้าทีละคน นายกำลังใช้สมการ หนึ่ง แรงเท่ากับ หนึ่ง ผลลัพธ์ นี่คือสมการของกรรมกรครับ ไม่ได้ดูถูกอาชีพนะ แต่พูดถึงรูปแบบรายได้ ต่อให้นายขยันจนเลือดตากระเด็น นายก็มีเวลาแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รายได้นายมีเพดานกั้นอยู่เสมอ แต่ลองมองดูพ่อมดในโลกธุรกิจสิ เจ เค Rowling เขียนแฮร์รี่พอตเตอร์ครั้งเดียว ขายได้เป็นล้านเล่มทั่วโลกจนถึงทุกวันนี้ หนึ่งแรงเท่ากับล้านผลลัพธ์ เจ้าของแอปเขียนโค้ดครั้งเดียว คนโหลดใช้ล้านคน หนึ่งแรงเท่ากับล้านผลลัพธ์ ยูทูบเบอร์อัดคลิปครั้งเดียว คนดูซ้ำไปตลอดกาล หนึ่งแรงเท่ากับล้านผลลัพธ์ คนพวกนี้ไม่ได้ขยันกว่านายล้านเท่านะครับ เขามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านาย แต่ทำไมผลลัพธ์เขาถึงต่างกันราวฟ้ากับเหว คำตอบคือ พวกเขาใช้ leverage หรือคานผ่อนแรงครับ เขาไม่ได้ใช้แรงตัวเองแลกเงินโดยตรง แต่เขาใช้เครื่องมือช่วยงัดรายได้ให้พุ่งทะยาน ถ้านายอยากรวยในยุคนี้ กฎข้อแรกคือ นายต้องถอดสมการเวลาเท่ากับเงินทิ้งไปซะ นายต้องหาวิธีที่จะปลดแอกผลลัพธ์ออกจากเวลาที่ใช้ detach inputs from outputs วันนี้นายทำงาน หนึ่ง ชั่วโมง แต่นายต้องได้ผลลัพธ์เหมือนทำ หนึ่งพัน ชั่วโมง ทำยังไง เดี๋ยวเรามาเจาะลึก สี่ คานงัดเปลี่ยนชีวิตกันครับ คานงัดที่ หนึ่ง และ สอง ยุคเก่า แรงงานและเงินทุน ในอดีต คนรวยยุคเก่าเขาใช้คานงัด สอง ตัวนี้ครับ หนึ่ง แรงงานคน labor leverage คือการจ้างลูกน้องครับ นายอยากรวย นายเปิดโรงงาน จ้างคน หนึ่งพัน คนมาทำงานให้นาย นี่คือคานงัดที่คลาสสิกที่สุด คนอื่นทำงาน นายได้เงิน แต่ข้อเสียคือ จัดการยากครับ คนมีชีวิตจิตใจ มีดราม่า มีลาป่วย มีเรียกร้องขึ้นเงินเดือน การบริหารคนเป็นเรื่องปวดหัวที่สุดในโลกธุรกิจ ใครเป็นหัวหน้าคนจะรู้ดี สอง. เงินทุน Capital Leverage คือการใช้เงินทำงานครับ นายเอาเงินไปลงทุนในหุ้น อสังหา หรือซื้อเครื่องจักร นี่คือคานงัดที่ทรงพลังมากในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบ เงินต่อเงิน แต่ข้อเสียคือ นายต้องมีเงินก่อนครับ แล้วคนส่วนใหญ่รวมถึงนายด้วยมั้ง เริ่มต้นจากศูนย์ นายจะไปเอาเงินทุนมหาศาลมาจากไหน นายต้องไปกู้ ความเสี่ยงสูงอีก ดังนั้น คานงัดยุคเก่า เงินทุน บวกแรงงาน เป็นเกมของคนรวยหรือคนที่มีconnection มันเข้าถึงยาก Permission Leverage นายต้องขออนุญาตธนาคารกู้เงิน นายต้องขออนุญาตคนมาทำงานด้วย แต่ข่าวดีที่สุดคือ เราอยู่ในยุคทองครับ ยุคที่มีคานงัดยุคใหม่ที่นายไม่ต้องขออนุญาตใคร นายเริ่มได้เดี๋ยวนี้ ด้วยต้นทุนศูนย์บาท
คานงัดที่ สาม อาวุธของคนตัวเล็ก Code and Media นี่คือหัวใจของเรื่องวันนี้ครับ คานงัดยุคใหม่ที่เปลี่ยนยาจกเป็นเศรษฐีมานักต่อนัก นั่นคือ Code and Media การเขียนโปรแกรมและสื่อ นาวาราวิคันเรียกมันว่า permissionless leverage คานงัดที่ไม่ต้องขออนุญาต หนึ่ง. โค้ด โปรแกรมหรือ เอ ไอ ถ้านายเขียนโปรแกรมเป็น นายมีกองทัพหุ่นยนต์ทำงานให้นาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยไม่บ่น ไม่ลา ไม่พัก นายสร้างแอป สร้างเว็บ หรือสร้าง เอ ไอ ครั้งเดียว มันทำงานรับใช้คนทั้งโลกได้ และต้นทุนการทำซ้ำ หรือ marginal cost คือศูนย์ สอง. Media สื่อหรือคอนเทนต์ ถ้านายเขียนโค้ดไม่เป็น ไม่เป็นไร นายทำคอนเทนต์สิครับ วิดีโอ YouTube Podcast บทความ หนังสือ คอร์สออนไลน์ สิ่งเหล่านี้คือโค้ดสำหรับคนที่เขียนโค้ดไม่เป็น ลองคิดดูนะ พอดแคสต์ที่นายฟังอยู่นี้ ผมพูดครั้งเดียว แต่ถ้ามีคนฟัง หมื่น คน เท่ากับผมไปยืนพูดให้คน หมื่น คนฟังพร้อมกัน โดยที่ผมไม่ต้องเช่าหอ ไม่ต้องจ้าง staff ไม่ต้องเหนื่อยเพิ่ม นี่คือพลังของ Media Leverage นายกำลังสร้างสินทรัพย์ดิจิทัลที่ทำงานแทนนาย ขณะที่นายนอนหลับ คลิปวิดีโอที่นายลงเมื่อปีที่แล้ว วันนี้มันยังหาเงินให้นายอยู่ไหม บทความที่นายเขียนไว้ วันนี้ยังมีคนอ่านไหม ถ้านายอยากรวย นายต้องเปลี่ยนตัวเองจากผู้เสพสื่อมาเป็นผู้สร้างสื่อ อย่าเล่น TikTok แค่ดูสาวเต้น แต่จงใช้มันเป็นเครื่องจักรผลิตเงิน อย่าเล่น Facebook แค่ส่องชาวบ้าน แต่จงใช้มันสร้าง Personal Brand นี่คือคานงัดที่ยาวที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ และมันอยู่ในกระเป๋ากางเกงของนาย คือมือถือของนาย แต่นายหยิบมันมาใช้งัดโลกหรือเปล่า
ส่วนที่ สี่ คานงัดสูงสุด วิจารณญาณ judgment เมื่อนายมีเครื่องมือผ่อนแรงแล้ว สิ่งสุดท้ายที่นายต้องมีคือสมองครับ หรือที่เรียกว่า judgment วิจารณญาณ หรือการตัดสินใจ ลองนึกภาพ นายมีคานงัดที่ยาวมาก มีสื่อ มีเงิน มีคน แต่นายดันไปวางจุดหมุนผิดที่ หรืองัดผิดทิศทาง นายออกแรงแทบตาย โลกก็ไม่ขยับ หรือขยับไปผิดทางจนพังทลาย คนรวยระดับโลกเขาไม่ได้ถูกจ่ายเงินตามความขยัน เขาถูกจ่ายเงินตามความแม่นยำในการตัดสินใจ วอร์เรน บัฟเฟตต์ตัดสินใจลงทุนปีละไม่กี่ครั้ง แต่ละครั้งทำเงินเป็นหมื่นล้าน เพราะเขามี judgment ที่เฉียบคม นายต้องฝึกตัวเองให้เป็นคนที่มี specific knowledge ความรู้เฉพาะทาง ความรู้ที่โรงเรียนสอนไม่ได้ ความรู้ที่ เอ ไอ เลียนแบบยาก ความรู้ที่เกิดจากความหลงใหล passion และความอยากรู้อยากเห็นของนายเอง เมื่อนายมีความรู้ที่หาตัวจับยาก บวกกับความน่าเชื่อถือ accountability นายจะใช้คานงัดได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด สูตรสำเร็จคือ specific knowledge บวก leverage เท่ากับ wealth ความรู้เฉพาะทาง บวกคานผ่อนแรง เท่ากับความมั่งคั่ง เลิกแข่งกันว่าใครทำงานหนักกว่า แต่จงแข่งกันว่าใครแก้ปัญหาได้ตรงจุดกว่า โดยใช้แรงน้อยที่สุด นั่นคือวิถีของคนฉลาด ช่วง ถามใจ คุณเป็นเรือแบบไหน เพื่อน เปรียบเทียบชีวิตเหมือนการพายเรือ คนทำงานหนัก no leverage คือคนที่พายเรือด้วยมือเปล่า จ้วงเอา จ้วงเอา เหงื่อท่วมตัว ไปได้ไกลไหม ก็ได้อยู่ แต่ช้าและเหนื่อย คนใช้ leverage คือคนที่กางใบเรือครับ เขาใช้พลังลม พลังของสื่อ เทคโนโลยี เงินทุน ช่วยผลักเรือ เขาแค่นั่งบังคับหางเสือ ใช้ judgment นิด ๆ หน่อย ๆ เรือก็พุ่งไปข้างหน้าเร็วกว่าคนพายมือเป็นร้อยเท่า วันนี้นายกางใบเรือหรือยัง หรือนายยังก้มหน้าก้มตาพายเรือทวนน้ำอยู่ ถ้านายยังทำงานที่หยุดทำแล้วเงินหยุด นายกำลังพายเรือมือเปล่า นายต้องเริ่มสร้างอะไรบางอย่างทิ้งไว้ สร้างระบบ สร้างคอนเทนต์ สร้าง Product สร้างแบรนด์ เริ่มจากเล็กๆก็ได้ เขียนโพสต์ให้ความรู้ อัดคลิปสั้นๆ เขียนอีบุ๊ก ทุกชิ้นงานที่นายปล่อยออกไป คือใบเรือผืนเล็กๆ สะสมไปเรื่อยๆ วันหนึ่ง ลมจะพัดมา แล้วนายจะปลิวไปสู่ความสำเร็จแบบที่นายจินตนาการไม่ถึง
บทสรุป อนุญาตให้ตัวเองรวย เพื่อน ยุคของการใช้แรงงานแลกเงินกำลังจะจบลง หรือกลายเป็นของราคาถูก ยุคของ เอ ไอ และ Automation กำลังครองโลก นายมีทางเลือกสองทาง เป็นคนที่ถูกเครื่องจักรแย่งงาน เป็นคนที่เป็นเจ้าของเครื่องจักร จงเลือกข้อ สอง จงเป็นคนคุมคานงัด จงเป็นคนกางใบเรือ อย่ารู้สึกผิดที่ทำงานน้อยลง ถ้าผลลัพธ์มันมากขึ้น ความขยันเป็นเรื่องดี แต่ความขยันที่ไร้กลยุทธ์คือความโง่เขลา วันนี้นายมีสมาร์ทโฟน มีอินเทอร์เน็ต มี เอ ไอ นายมีอำนาจมากกว่าประธานาธิบดีเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนซิอีก ใช้อำนาจนั้นซะ หาคานงัดของนายให้เจอ วางมันให้ถูกจุด แล้วงัดชีวิตนายขึ้นไปอยู่บนยอดเขา นายทำได้ และนายมีเครื่องมือครบแล้ว เหลือแค่ลงมือทำ สวัสดี